วิวัฒนาการภาษาไทย เป็นอย่างไร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆ จะนำเสนอวิวัฒนาการภาษาไทยแต่ละคำนะคะ ว่ามีความแตกต่างอย่างไรในอดีตกับปัจจุบันค่ะ วิวัฒนาการภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปรียบเทียบภาษาในสมัยของภาษาในกรุงศรีอยุธยานะคะ กับภาษาในปัจจุบันค่ะ ลำดับที่ 1 ค่ะ มักสัญญี ในปัจจุบันค่ะ คือคำว่าจลาจลหรือว่าการลุกฮือค่ะ ออกเรือน ปัจจุบันค่ะ หมายถึงการแต่งงาน ปรุงเรือน หมายถึงการปลูกบ้านและสร้างบ้านค่ะ สัมมาอาชีวะ ในปัจจุบันค่ะ หมายถึงสัมมาอาชีพ บอกหนังสือ ปัจจุบันนี้ค่ะ หมายถึงการสอนหนังสือนะคะ การเย้าเล่น หมายถึงการแกล้งเล่นหรือว่าการหยอกเล่นค่ะ ไม่อินังขังข้อ คำนี้นะคะ หมายถึงการไม่เอาเรื่องเอาราว อินังขังข้อค่ะ หมายถึงว่าการเอาใส่ใจนั่นเองค่ะ คำว่าเปิ่นค่ะ หมายถึงเชย แล้วก็ล้าสมัยค่ะ โมทนาสาธุ ปัจจุบันนี้ค่ะ ก็หมายถึงการยินดีด้วย ตังหงิดตังหงิด ปัจจุบันนี้ค่ะ ก็อาจจะหมายถึงการจำได้ เงี่ยน ปัจจุบันค่ะ หมายถึงความอยาก อ้าว หมายถึงผิดค่ะ คำว่าเออนะคะ ก็จะหมายถึงถูก คำว่าอ้อค่ะ หมายถึงรู้ คำว่างามนะคะ หมายถึงสวย ประแจค่ะ หมายถึงกุญแจ อีหลักอีเหลือ ก็จะหมายถึงการลำบากใจค่ะ คำว่าเอะ หมายถึงการสงสัยค่ะ คำว่าสีมือ มาในปัจจุบันนะคะ ก็หมายถึงฝีมือค่ะ สนัด ในปัจจุบันคือความหมายว่าถนัดนั่นเองค่ะ สำเลา หมายถึงทุเลานะคะ คนเขื่องค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ หมายถึงคนโต ไม่อินัง คือการไม่สนใจนะคะ อาลองชองค่ะ ในปัจจุบันคำว่าอาลองชองก็คือคำว่าใหม่ จาระหนังสือหมายถึงการเขียนหนังสือค่ะ คำว่าประดักประเดิด หมายถึงการอึดอัดค่ะ แค่ไร ในปัจจุบันค่ะ ก็คือคำว่าเท่าไร สังขยาค่ะ หมายถึงนับนะคะในปัจจุบัน ส่วนคำว่าสัมสอนค่ะ ในปัจจุบันก็คือคำว่าปะปน เองชื่อเรียงเสียงไร ในปัจจุบันนะคะ ก็จะหมายถึงคุณชื่ออะไรค่ะ สรีระสำราญค่ะ ในปัจจุบันนะคะคำนี้ค่ะ ก็จะหมายถึงส้วมหรือว่าห้องสุขานั่นเองนะคะ ประดิทินค่ะ คำนี้ค่ะ ในปัจจุบันก็คือคำว่าทุกวัน จำเรียงเสียงดนตรีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็คือการเล่นดนตรีค่ะ คำว่าไม่สมคะเน คือความหมายว่าไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้ค่ะ พูดไม่เอาสัมหมายถึงการที่พูดไม่รู้เรื่องค่ะ คำว่ากะจิริดหมายถึงค่ะ นิดเดียวหรือว่าเล็กนิดเดียวค่ะ คดข้าวนะคะในอดีตค่ะ ซึ่งในปัจจุบันก็จะหมายถึงการตักข้าวนั่นเองนะคะ คำว่าป่วยการค่ะ ในปัจจุบันก็จะหมายถึงการเสียเวลาค่ะ อำในปัจจุบันค่ะก็คือการปิดบัง คำว่าชวดนะคะ ในปัจจุบันค่ะหมายถึงการเสียไปหรือว่าสูญไปนั่นเองค่ะ คำว่าฉาว ปัจจุบันค่ะหมายถึงดัง ส่วนคำว่าเกือกในอดีตนะคะ ในปัจจุบันก็คือรองเท้านั่นเองค่ะ คำว่าเดียดฉันนะคะ เดียดฉันในปัจจุบันก็คือการรังเกียจค่ะ ส่วนคำว่ากังขาปัจจุบันก็คือการสงสัยค่ะ โสโครกหมายถึงสกปรก ไม่พรั่นค่ะ คำว่าไม่พรั่นในอดีตนะคะ ในปัจจุบันหมายถึงไม่กลัวค่ะ ขยุกขยุยค่ะ คำนี้ในปัจจุบันก็หมายถึงคำว่ายุ่งเหยิงนั่นเองค่ะ คำว่าพักว่า พักว่าในปัจจุบันคือคำว่าแกล้งว่าค่ะ ขมีขมัน คำนี้ค่ะ ในปัจจุบันก็คือการเร่งรีบค่ะ เขียวข่าว ในปัจจุบันนะคะ คำว่าเขียวข่าวค่ะ หมายถึงการที่มีข่าวด่วนนั่นเองนะคะ สิ้นสมประดีค่ะ คำในภาษาในอยุธยานะคะ ปัจจุบันหมายถึงการสลบไปค่ะ อัตโนคันไลค่ะ คำนี้นะคะไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันค่ะ คำนี้ก็หมายถึงรถยนต์ คำว่าหลากใจ ในปัจจุบันค่ะ มีความหมายว่าแปลกใจ เรื่องเท่ากิ่งก้อย คำนี้นะคะ หมายถึงเรื่องเล็กน้อยค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คำว่าพิษฐานค่ะ หมายถึงอธิษฐานในปัจจุบันนี้นะคะ คำว่าบ่อห่อนเกรงกลัว หมายถึงไม่เกรงกลัวค่ะ เบี้ยหวัดสวย ในปัจจุบันนะคะ ก็จะหมายถึงเงินเดือนค่ะ คำว่า ไม่เข้ายาค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ หมายถึง ไม่เข้าเรื่อง และคำว่า ดาดค่ะ ปัจจุบันนี้คำว่าดาดหมายถึงมากมาย หรือว่าจำนวนมากนั่นเองนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ